เปิดประตูให้ชีวิต ที่ติดอยู่ในความคิดเดิมๆเก่าๆออกไปเจอกับแสงเงา ที่เรายังไม่เคยเห็น เปลี่ยนมุมมองให้ชีวิต อาจจะมีสักนิดที่มันยากเย็น บอกกับหัวใจไว้ ต้องมองให้เห็น ย่ำเดินบนโลกใบเก่าแค่เราลองคิดให้ต่างกับหนทางที่แสนไกลที่สองมือสองเท้าได้สัมผัส ไม่ลืมชีวิตที่ผ่านแม้ว่าเนิ่นนานแค่ไหน ปลายฟ้า ไม่จำเป็นต้องไปถึงมันตามหาชีวิตที่เราได้เพียงแค่ฝันไขว่ คว้าทุกๆคนก็มีเหมือนกันเติมฝัน ใช้ทุกวันให้ดีที่สุด
เดี๋ยวน้องนัตตี้หันหันประมาณสี่ห้าองศา แล้วก็ทำทำหน้าเชิดขึ้นหน่อย อ่า อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้น อ่า จิ๊บไปไหนอะแฟด เฮ้ยอย่าห่วงกินดิ
ครับครับมาแล้วครับ
ดึกนะเนี่ย ดึกนะเนี่ย
ถนัดปะนะพี่ ไม่ได้ผมถ่ายเองก็ได้
เฮ้ย
ผมถ่ายเองก็ได้พี่
ถ่ายรูปมาสิบปีแล้วนะ จิ๊บแปดจิ๊บไม่ออกอ่ะ
โอเคครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมย้ายให้ครับ
กล้องตัวนั้นจะถือไว้ทำไมอ่ะ วางไว้ก่อนสิ
จริงครับ
ตัวมันหายหรือไง
โอเคครับ
แฟลชออกไหม
ออกครับพี่ ผมว่ามันออกนะครับพี่ดูดีๆพี่เช็คไฟล์ก่อนนะครับ
แฟลช
เช็คไฟล์ก่อนก็ได้พี่
แฟลชจิ๊บไม่ออกครับ โอเคค่ะยิ้มสวยสอง เฮ้ยจิ๊บแฟลชจิ๊บไม่ออกอ่ะเปิดหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ผมลืมเปิดครับ
เฮ้ย
ผมขอโทษทีพี่ โอเคเปิดแล้วครับพี่
ทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอเค โอเคครับเปิดแล้วครับขอโทษด้วยครับพี่
เอาสามสอง เฮ้ยจิ๊บ
ครับ
แฟลชต้องมาอยู่ข้างหน้าดิไปอยู่ข้างหลังทำไมอ่ะ
ผมไม่ใช่พี่ผมจะเอาไฮไลท์ของนางแบบด้วยครับพี่
กลางคืนไฮไลท์มันไม่ได้
โอเคครับพี่ได้ครับได้ครับ โอเคครับพี่
ขอให้พี่บ่นได้อีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
เมื่อกี้ผมผมลองเช็คภาพดูครับก็ เนาะ มันก็มี อะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่ค่อยลงตัว แต่ว่า หลายๆภาพผม ผมดูแล้วมันโอเคอะ แต่คราวเนี้ย ผมอยากคุยเรื่องการทำงานมากกว่า เนาะเห็นมีข้อพิพาทอะไรกันในการทำงาน ลอง พี่บอยว่าไงครับ
เฮ้ยจิ๊บ เราก็ทำงานด้วยกันมานานนะเฮ้ยมึงไว้ใจพี่กูบ้างดิ กูบอกซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวา งานนี้กูเป็นมือหลัก
ผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็ฟังจากมุมมองของผมที่ผมเห็นไงบางภาพมันก็ไม่ได้บางภาพมันก็ได้ นางแบบเขาก็แย่รออยู่อะไรประมาณเนี้ย
ก็เราคุยกันแล้วใครเป็นหลักใครเป็นรอง หลักพี่เป็นคน control ต้องไว้ใจกันสิ
พี่ ผมว่าจะหลักจะรองไม่สนหรอกแต่ว่านางแบบเขาจะได้ภาพหรือเปล่า เท่านั้นแหละ
เฮ้ย ทำงานอย่างเงี้ยมึงไม่อย่างงี้ก็มึงก็ มาขัดกูตลอดขัดขัดปุ๊บงานมันจะเสร็จได้ยังไง
ผมก็ไม่รู้อ่ะช่วงเนี้ยผมก็ตามมุมมองผมอ่ะผมมองไงผมก็เห็นอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่เอกดูดิมันก็รั้นอย่างเงี้ย เราคุยกันก่อนตั้งแต่แรกแล้วว่างานเนี้ยให้ผมเป็นมือหลักถูกไหมพี่
ครับ
แล้ว เป็นมือหลักเนี่ยซ้ายซ้ายขวาขวา คือเราคือทีมงาน เนี่ยพี่ดูน้องพี่ดิ
ตามเนื้องานของผมพี่เท่าที่ผมมองอ่ะ เพราะไปตามเนื้องานของผมอ่ะ พี่สั่งเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่อะไรประมาณเนี้ยผมก็ เหนื่อยพี่มันร้อนรู้ว่าร้อนด้วยกันพี่แต่มันก็เหนื่อยอะพี่ คนจัดไฟพี่แค่แบกกล้องกดชัตเตอร์อย่างเดียวเลนส์กล้องน้ำหนักเท่าไหร่พี่ ผมแล้วนู่นนี่นั่น ไอ้กล้องที่ผมถือไว้อะเพราะผมคนอื่นกลัวกลัวคนอื่นเขาจะมาเดินเตะ ก็เลยเป็นห่วงผมเลยเป็นบ้าหอบฟางอย่างเงี้ย
เฮ้ย อย่างนี้มันไม่ใช่ดิ อย่างนี้มันจะทำงานด้วยกันได้ไง พี่เอกดูดิ เนี่ย เราทำงาน พี่เอกตัดสินดิ อย่างเงี้ย จะทำงานด้วยกันได้ไหมเนี่ย
อืมเอางี้แล้วกันเนาะ เพราะว่า ผมก็ เห็นทุกคนคือ เพื่อนคือพี่คือน้อง คือคนที่ มีอุดมการณ์เดียวกันแล้วก็มีความรักในในสิ่งเดียวกัน ผมชอบนะในการทำงานที่ทุกคนตั้งใจ แล้วก็หลายๆอย่างที่ไม่ชอบผมก็พยายามเก็บไว้แต่ ทุกๆอย่างมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสีย อยากให้ทุกๆคนเนี่ย ช่วยกัน ช่วยกันทำให้ กลุ่มของพวกเราเนี่ย มันไปได้ได้ด้วยดี ไม่อยากให้ต้องมาทะเลาะกันในเรื่องแค่ มุมกล้องในเรื่องการจัดแสงในเรื่องอะไรถ้าเราเตรียมกันมาดี ทุกอย่างมันจะออกมาดี เราต้องเชื่อมั่น ในแต่ละคนเราก็ต้องมั่นใจ นะ ขอให้พวกเราอะ สามัคคี และปองดองกันอยู่ที่เราเคยเป็นอยู่ ทำได้ขนาดนี้ ก็ถือว่า โอเคแล้วนะ ไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด
คือผมก็ขอโทษนะ ที่วันนี้ผมอาจจะใช้อารมณ์ไปนิดนึง อาจจะพูดแรงไป อาจจะใช้งานเยอะไป แต่ก็ อยากให้งานวันเนี้ย มัน perfect มันสมบูรณ์แบบ พี่ก็ขอโทษจิ๊บนะ
ครับพี่ ผมก็ ก็ทำทำธรรมดาพี่อากาศมันร้อนมันเลยมัน ทำให้ผม ใจร้อนด้วยไม่ได้ควบคุมอารมณ์ตัวเอง ก็เข้าใจตัวผมอยู่ก็นั่งพิจารณา ตัวเองแล้วว่า เห็นแต่ความคิดตัวเองครับ ไม่ได้มองความคิดส่วนรวมมันเลยทำให้มีปัญหากัน ผมไม่ได้มองมุมกว้างผมตั้งกฎเกณฑ์ของผม เอากฎเกณฑ์ของผมเป็นหลัก ผมต้องขอโทษพี่บอยด้วยครับโทษนะพี่
เปิดประตูให้ชีวิต ที่ติดอยู่ในความคิดเดิมๆเก่าๆ ออกไปเจอกับแสงเงา ที่เรายังไม่เคยเห็น เปลี่ยนมุมมองให้ชีวิต อาจจะมีสักนิดที่มันยากเย็น บอกกับหัวใจไว้ ต้องมองให้เห็น